งจะต้องเริ่มต้นอย่างไร โอเค เรามาเริ่มกันเลย สาม อาหารที่ช่วยดูแลคอเลสเตอรอลให้น้อยลง อันดับแรกเนี่ยมันคือมัทฉะเพราะร่างกายของเราเนี่ยเกิดการอักเสบขึ้นทุกวันค่ะ ไม่ว่าจะจากภายใน หรือจากภายนอก ซึ่งมัทฉะเนี่ยก็จะมีสารสำคัญอย่างคาเทชินค่ะ ที่ช่วยดูแลในเรื่องของการอักเสบที่เป็นต้นเหตุของหลอดเลือดตีบให้เกิดขึ้นได้น้อยลง และอันดับที่สองเนี่ยมันคือถั่วเน่า ใช่แล้วเนตโตไคเนสที่มีอยู่ในถั่วเน่าเนี่ย confirm ประสิทธิภาพจากประเทศญี่ปุ่น เกาหลี จีน และอเมริกาเลยนะ ปัญหาการเกิดลิ่มเลือดน้อยลง ปัญหาความดันน้อยลง ดูแลสุขภาพหลอดเลือดให้เรา จากการศึกษาเนี่ยพบว่านัตโตช่วยดูแลความเสี่ยงของการเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจให้เกิดขึ้นได้น้อยลงอีกด้วย สุดท้ายเนี่ยมันคือข้าวยีสต์แดง เพราะว่าสารสำคัญอย่างโมนาโคลินเคเนี่ยจะส่งสัญญาณไปที่ตับ ดูแลทั้งไตรกลีเซอไรด์และ แอล ดี แอล ให้น้อยลง แต่ไม่แนะนำให้หามาทานเองนะคะ เพราะเราอาจจะได้รับปริมาณที่มากเกินไปต้องดูที่ปลอดภัยไว้ด้วย ใช่แล้วเลือกที่ปลอดภัยผ่านงานวิจัยได้รับรางวัลถึง สาม รางวัล และนี่ก็คือกิน Red Yeast